สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์วุฒิพงษ์หล่ออมตะนะครับ ทันตแพทย์เฉพาะทางด้านทันตกรรมจัดฟัน แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทาง Smile by isky โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมครับ อันที่จริงแล้วไม่แตกต่างจากการดูแลสุขภาพช่องปากในช่วงเวลาปกตินะครับ ก็คือการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะครับ อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง หรือทุกครั้งหลังอาหารนี่คือดีที่สุด แล้วก็ใช้ไหมขัดฟันอย่างถูกวิธีวันละ 1 ครั้งก่อนนอนนะครับ การดูแลสุขภาพช่องปากอย่างถูกต้องและเป็นประจำสม่ำเสมอ จะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคในช่องปาก โรคฟันผุหรือโรคเหงือกทำให้ท่านไม่จำเป็นจะต้องมีความเสี่ยงหรือว่าความเร่งด่วนในการที่จะต้องเข้ามารับบริการทางทันตกรรมโดยไม่จำเป็นนะครับ